สวัสดีครับ มากินอะไรครับนี่ วันนี้กินแหนม แหนมทอด อร่อย แหนมทอดนะครับนี่แหนมทอดแหนมทอด อร่อยวันนี้นะครับ อืม
ที่อร่อยจ้ะ
อืม
ขนมจีน
กระเทียม
ไปไหน
อืม ลูกโดด
ทำไม
อืม
ดื้อเนาะยังไงกันนะ
พัดมาม่าไหมล่ะ
ไปเลยไปมาไป หน้าหาแม่
ฮะ
ทำไมเราก็ดื้อเนาะอย่า
ใช่ถ้วย ใช่ถ้วย
เป็นแหนมแท่ง
ตอนแรกล้นหม้อเนาะ
หน้าหาแม่เร็ว
เป็นแหนมแท่งครับ
นี่ส่งสีเหลือง
อร่อย
แล้วฉันต้มเพิ่ม3 โล
อ๋อไปเอามาอีก แล้วอันเก่าอย่าง
อืม
ใส่มาหมดนี่เลย
จ้าลูก หาแม่มาไปละ
อยากกิน
แต่เรียกว่าเนี่ย
อร่อย
อะไรว่าจะ2 ทุ่มแล้ว
อยากกิน
นี่ไปกินดอกแม่นี่ไง มา
อะไร
ขอเนี่ยแก้มเรา นี่หนึ่ง กูกินเอง
ใส่ไปเถอะ
มือตักเข้าไป
นี่แค่ก็ เอาทำ
เจอกลัวเจอ โอ้ยลาบหมูก็ไม่ลาบโดนแพง
แม่กลัวเจอกะเพราเนื้อไงไอ้ หน่อไม้ดองเนื้อเนี่ย
ดองเนื้อ
นั่งกินด้วย มันมีอะไรที่เป็น
ไข่อ่อน
คล้ายๆของ ที่มันที่ เดี๋ยวมัน
กินน้ำที่ซื้อ
เมียว่ากินได้เหรอ
มันลงมา
ใคร
จะโทรหามึง
ใคร
หัว มันปวดเนี่ย อีหนิงอ่ะ
กูบอกว่า เดี๋ยวไม่ต้องเข้ามาหากูนะกูไม่อยู่ เดี๋ยว
เนี่ยที่เขาเรียกว่าน้ำเต็มแก้ว
ไม่แล้วมันที่นั่นมันไปหามึงนี่มึงไม่หรอก
เออไปหากู
โอ้มันรู้ใช่ไหมรู้ อยู่นั่นตั้งมาเลย
ไปแป๊บเดียวพอไปแป๊บเดียวกูก็เลยเออไปเดี๋ยวไปส่งบ้าน พอไปส่งบ้านเสร็จไม่อยู่เว้ย ไม่อยู่เว้ยไปส่งตั้ง
ไปส่งเรามันเมาไม่เข้าบ้านหรอก
ส่งตั้งสองบ้าน
อร่อย
พากลับ
คือการ
พากลับไปส่งที่บ้านอีก
มันบอกขอ
มันก็เคี้ยวได้เลย
เมื่อกี้กูมาแกไปรับอีก
เป็นมังทอง
แสบมากเลย
มันทำไม่ยากไง
ไม่กูน่ะสงสารคนที่แบบมันไปหาเขาน่ะ กูสงสารไงกูเลยต้องพากลับอ่ะ เหมือนแบบว่ารับเด็กไปเที่ยวแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนเราไปไอ้แอด แอดบ่นขึ้นมาอู้ยมึงโทรเลยกูทิ้งเลยกู
ไม่ใช่ มันให้กูเป็นคน ไปส่ง
แอดมันมีแม่ป่วยแล้ว
ก็กูไม่รู้
มันไปป่วนหมดเลย
กูไม่รู้มึงเข้าใจไหม
เอามามันมาได้แค่เอามันกลับ
ไม่ใช่ คือจะไปให้ได้อ่ะคือจะไปให้ได้คือจะทำยังไง
เปรี้ยวพอดี
ทำแล้ว
บ้านแอด
อร่อย
ออกมามันไประแวงนั่นก็ได้ แอดโอ้ยแม่ป่วยกูก็โอ้ยลูกหลานเต็มบ้าน หนิงมาป่วน
พูดถึงนะ สารมะป่าบ้านเพชรแต่ชา
พี่วันท่อแตกทำไง
นี่กูไปหลัง หลังเรา